การรับคำสอนนี่พวกเรารับมากกว่าเมื่ออาตมาเรียนมา เมื่อเรียนมาไม่ได้รับทุกวัน นานๆย่องไปสงสัยไปถามหลวงพ่อปานที ถามท่านบอกมาแล้วก็ย่องเข้าป่าเข้ารกเข้าป่าช้าเข้าที่สงัด กลางวันก็งานทุกอย่างพัดกับเขาทุกแบบ ตั้งแต่อยู่กลางลำน้ำขึ้นไก่ทำทุกอย่าง ไม่ใช่เลี่ยงงานเอางานเป็นพระกรรมฐานแต่เรื่องนี้ไว้พูดกันทีหลังเวลามันมากไปแล้ว ต่อที่นี้ไปขอบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่น กำหนดรู้ลมให้ใจเข้าให้ใจออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอัธยาศัยตลอดวันปัญญาไม่เกิดปัญญามันดีมากมีความผ่องใส ใครพูดอะไรเข้ามานิดเดียวจะกระทบใจจะมีความรู้สึกทันทีว่าคำพูดของเขานี้มีความมุ่งหมายอย่างไง จำไว้นะนักปฏิบัติ ไอ้ที่ยังยุ่งยังจุนจ้านเข้าห้องโน้นเข้าห้องนี้ ไปแค่คนนั้นไปว่าคนนี้เนี่ยเรามันเลวเต็มที คือมันเลวเกินไปสำหรับคนในสำนักนี้ ก็ใครที่ปฏิบัติแบบนี้ก็ระวังไว้ดีนะ ไม่ช้าเราจะเชิญออกจากวัด อย่าคิดว่าไม่อยู่วัดจะไม่รู้อะไรนะ รู้ ใครดีใครเลวใครไปทำอะไรไว้ที่ไหนน่ะรู้ว่าจะพูดหรือไม่พูดเท่านั้น ถ้าจะพูดกันก็พูดปันขับ ไอ้ที่นิ่งๆไม่พูดนะไม่ใช่ไม่เอานะเอา ถือแบบพระพุทธเจ้าปล่อยไปก่อนอย่างที่พระพุทธเจ้าปล่อยพระวักกลิและวชนะ เมื่อถึงจังหวะเห็นท่าว่าจะดีไม่ได้แน่ก็ขับทันที เลี้ยงกันไว้ทำไม ในที่นี้ต้องการให้ดีไม่ต้องการให้เลว จำไว้ด้วยว่าถ้าจิตของเราทรงสมาธิจริงๆ อารมณ์นี่มันจะไม่ยุ่งกับใครเลย อารมณ์จิตจะเป็นสุข เรื่องภาวนานี่มันไม่ต้องยุ่งไม่ต้องบังคับมันจะเกิดขึ้นมันเอง คำว่าเหนื่อยคำว่าทุกข์คำว่าไม่สบายความขัดข้องมันไม่มีใจมันสบายมาก อารมณ์มันแน่นสนิทนี่วิธีปฏิบัติง่ายๆง่ายๆแล้วได้ผลดี เมื่อจิตทรงฌานดีแล้วปัญญามันเกิดเองในด้านวิปัสสนาญาณไม่ต้องเป็นห่วง แต่ว่าเวลาที่เราจะทำนะอิริยาบถจะบังคับมัน มันอยากจะนั่งพับเพียบก็นั่งพับเพียบมันอยากจะนั่งขัดสมาธิก็ให้มันนั่งขัดสมาธิ มันอยากจะนั่งเหยียดขาก็นั่งเหยียดขาแต่ต้องคนเดียวนะจะมานั่งในที่นี้ไม่ได้แบบเหยียดขา เวลาเหยียดขาอย่าเหยียดไปทางพระหรืออยากจะนั่งห้อยขานั่งเก้าอี้ก็เชิญตามสบายมันร่างกายมันต้องจากการยังไงปล่อยมัน นั่งไม่สบายก็ยืนยืนไม่สบายก็เดินเดินไม่สบายก็นอน และการนอนท่านนอนภาวนาหลับไปอย่าฝืน ให้มันหลับไป ใจเราจะมีความสุขจะมีอารมณ์แนบสนิทกิเลสทั้งหมดจะไม่โผล่หน้าขึ้นมาเลย แต่ว่าตอนนี้ต้องระวัง กิเลสมันแนบสนิทก็ขอโทษสมาธิมันแนบสนิทจริงๆบางทีเราเข้าใจว่าเราเป็นพระอรหันต์ เพราะอะไรของสวยที่เคยนิยมเห็นแล้วมันไม่สวยมันจืดไปหมด ไอ้ความโลภความอยากได้ในทรัพย์สินต่างๆมันก็จืดใจไม่มีความรู้สึกใจมันด้าน ความโกรธความพยาบาทไม่มีความรู้สึก ความหลงไหลใฝ่ฝันไม่มีความรู้สึก เห็นอะไรเข้ารู้สึกว่าธรรมดามันเป็นอย่างนั้น ถ้าใครเขาว่าเขากล่าวเขาไม่เขาทำอะไรก็ตามเป็นที่ไม่ชอบใจถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา ไอ้ธรรมดาตัวนี้มันไม่ได้ฝืนมันเป็นอารมณ์จิตของเราเอง เห็นใครเขาเลวจิตก็แทนที่จะโกรธนึกว่ามันเป็นธรรมดา ให้เอาธรรมดากัน ยิ่งเขาว่าเขานินทาก็เฉยๆธรรมดา จิตมันมีความรู้สึกอย่างเดียวว่าเป็นธรรมดา ใจมันสบายจริงๆนี่เป็นผลของสมาธิยังไม่ใช่วิปัสสนาญาณ แค่สมาธิยังไม่ถึงวิปัสสนาญาณนี่อารมณ์มันสงบสงัดจริงๆที่พูดให้ฟังนี่ผ่านมาแล้ว ถ้าไม่ผ่านมาไม่พูดให้ฟังไม่ผ่านมาจะรู้ได้ยังไง ว่าอารมณ์ใจมันเป็นอย่างนั้น มันมีความสุขสงัดบางคราวนึกว่า เรานี่น่ากลัวจะเป็นพระอรหันต์ซะแล้วนี่ แต่ต้องสังเกตว่าถ้าอารมณ์ที่มันสงบสงัดไม่ดิ้นรน แต่ถ้าว่าอารมณ์มันหนักๆรู้สึกว่าสมาธิมันแนบเนียนดีมาก อารมณ์กดดิ่งไม่อยากจะพูดไม่อยากจะจาไม่อยากขยับขยาย นั่นกำลังใจของเราเป็นเพียงแค่ฌานโลกี ถ้าเป็นโลกุตระอารมณ์จะไม่หนักมันเบา เบาแต่ว่าไม่มีอะไรเข้ามาเกาะใจได้ความรักก็ดีความโลภก็ดีความโกรธก็ดีความหลงก็ดีไม่มีสำหรับเรา เรื่องที่จะเข้าไปยุ่งกับจิตใจของคนอื่นเขาวางทิ้ง ใครจะเป็นยังไงก็ช่างมันไปเราทำตัวเราดีก็แล้วกัน แนะนำเขาแล้วแต่เขาไม่พอใจก็ให้ปล่อยเขาตกนรกไปตามอัธยาศัย อันนี้เป็นวิธีที่เราปฏิบัติแบบง่ายๆเอาจริงเอาจัง ถ้าสนกายใจกันจริงๆอารมณ์อย่างนี้มันไม่เกิน3 เดือน แต่ที่เขาปฏิบัติกันมาจริงมันไม่ใช่3 เดือนมันเดือนเดียว เนี่ยให้เวลาไว้มากๆว่าไม่เกิน3 เดือนมันจะมีผลตามนี้ด้วยอำนาจของฌานโลกี ขอให้ท่านหลายจำไว้ให้ดีแล้วก็นำไปประพฤติปฏิบัติ การรับคำสอนนี่พวกเรารับมากกว่าเมื่ออาตมาเรียนมา เมื่อเรียนมาไม่ได้รับทุกวัน นานๆย่องประสงสัยไปถามหลวงพ่อปานที ถามท่านบอกมาแล้วก็ย่องเข้าป่าเข้ารกเข้าป่าช้าเข้าที่สงัด กลางวันก็งานทุกอย่างพัดกับเขาทุกแบบ ตั้งแต่อยู่กลางลำน้ำขึ้นภูไก่ทำทุกอย่าง ไม่ใช่เลี่ยงงานเอางานเป็นพระกรรมฐานแต่เรื่องนี้ไว้พูดกันทีหลังเวลามันมากไปแล้ว ต่อที่นี้ไปขอบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่น กำหนดรู้ลมให้ใจเข้าให้ใจออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอัธยาศัยตอนท่านนอนภาวนาหลับไปอย่าฝืน ให้มันหลับไป ใจเราจะมีความสุขจะมีอารมณ์แนบสนิทกิเลสทั้งหมดจะไม่โผล่หน้าขึ้นมาเลย แต่ว่าตอนนี้ต้องระวัง กิเลสมันแนบสนิทก็ขอโทษสมาธิมันแนบสนิทจริงๆบางทีเราเข้าใจว่าเราเป็นพระอรหันต์ เพราะอะไรของสวยที่เคยนิยมเห็นแล้วมันไม่สวยมันจืดไปหมด ไอ้ความโลภความอยากได้ในทรัพย์สินต่างๆมันก็จืดใจไม่มีความรู้สึกใจมันด้าน ความโกรธความพยาบาทไม่มีความรู้สึก ความหลงไหลใฝ่ฝันไม่มีความรู้สึก เห็นอะไรเข้ารู้สึกธรรมดามันเป็นอย่างนั้น ถ้าใครเขาว่าเขากล่าวเขาไม่เขาทำอะไรก็ตามเป็นที่ไม่ชอบใจถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา ไอ้ธรรมดาตัวนี้มันไม่ได้ฝืนมันเป็นอารมณ์จิตของเราเอง เห็นใครเขาเลวจิตก็แทนที่จะโกรธนึกว่ามันเป็นธรรมดา ให้เอาธรรมดากัน ยิ่งเขาว่าเขานินทาก็เฉยๆธรรมดา จิตมันมีความรู้สึกอย่างเดียวว่าเป็นธรรมดา ใจมันสบายจริงๆนี่เป็นผลของสมาธิยังไม่ใช่วิปัสสนาญาณ แค่สมาธิยังไม่ถึงวิปัสสนาญาณนี่อารมณ์มันสงบสงัดจริงๆที่พูดให้ฟังนี่ผ่านมาแล้ว ถ้าไม่ผ่านมาไม่พูดให้ฟังไม่ผ่านมาจะรู้ได้ยังไง ว่าอารมณ์ใจมันเป็นอย่างนั้น มันมีความสุขสงัดบางคราวนึกว่า เรานี่น่ากลัวจะเป็นพระอรหันต์ซะแล้วนี่ แต่ต้องสังเกตว่าถ้าอารมณ์ที่มันสงบสงัดไม่ดิ้นรน แต่ถ้าว่าอารมณ์มันหนักๆรู้สึกว่าสมาธิมันแนบเนียนดีมาก อารมณ์กดดิ่งไม่อยากจะพูดไม่อยากจะจาไม่อยากขยับขยาย นั่นกำลังใจของเราเป็นเพียงแค่ฌานโลกี ถ้าเป็นโลกุตระอารมณ์จะไม่หนักมันเบา เบาแต่ว่าไม่มีอะไรเข้ามาเกาะใจได้ความรักก็ดีความโลภก็ดีความโกรธก็ดีความหลงก็ดีไม่มีสำหรับเรา เรื่องที่จะเข้าไปยุ่งกับจิตใจของคนอื่นเขาวางทิ้ง ใครจะเป็นยังไงก็ช่างมันไปเราทำตัวเราดีก็แล้วกัน แนะนำเขาแล้วแต่เขาไม่พอใจก็ให้ปล่อยเขาตกนรกไปตามอัธยาศัย อันนี้เป็นวิธีที่เราปฏิบัติแบบง่ายๆเอาจริงเอาจัง ถ้าสนกายใจกันจริงๆอารมณ์อย่างนี้มันไม่เกิน3 เดือน แต่ที่เขาปฏิบัติกันมาจริงมันไม่ใช่3 เดือนมันเดือนเดียว เนี่ยให้เวลาไว้มากๆว่าไม่เกิน3 เดือนมันจะมีผลตามนี้ด้วยอำนาจของฌานโลกี ขอให้ท่านหลายจำไว้ให้ดีแล้วก็นำไปประพฤติปฏิบัติ การรับคำสอนนี่พวกเรารับมากกว่าเมื่ออาตมาเรียนมา เมื่อเรียนมาไม่ได้รับทุกวัน นานๆย่องประสงสัยไปถามหลวงพ่อปานที ถามท่านบอกมาแล้วก็ย่องเข้าป่าเข้ารกเข้าป่าช้าเข้าที่สงัด กลางวันก็งานทุกอย่างพัดกับเขาทุกแบบ ตั้งแต่อยู่กลางลำน้ำขึ้นทุกไก่ทำทุกอย่าง ไม่ใช่เลี่ยงงานเอางานเป็นพระกรรมฐานแต่เรื่องนี้ไว้พูดกันทีหลังเวลามันมากไปแล้ว ต่อที่นี้ไปขอบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่น กำหนดรู้ลมให้ใจเข้าให้ใจออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอัธยาศัยสงัดจริงๆที่พูดให้ฟังนี่ผ่านมาแล้ว ถ้าไม่ผ่านมาไม่พูดให้ฟังไม่ผ่านมาจะรู้ได้ยังไง ว่าอารมณ์ใจมันเป็นอย่างนั้น มันมีความสุขสงัดบางคราวนึกว่า เรานี่น่ากลัวจะเป็นพระอรหันต์ซะแล้วนี่ แต่ต้องสังเกตว่าถ้าอารมณ์ที่มันสงบสงัดไม่ดิ้นรน แต่ถ้าว่าอารมณ์มันหนักๆรู้สึกว่าสมาธิมันแนบเนียนดีมาก อารมณ์กดดิ่งไม่อยากจะพูดไม่อยากจะจาไม่อยากขยับขยาย นั่นกำลังใจของเราเป็นเพียงแค่ฌานโลกี ถ้าเป็นโลกุตระอารมณ์จะไม่หนักมันเบา เบาแต่ว่าไม่มีอะไรเข้ามาเกาะใจได้ความรักก็ดีความโลภก็ดีความโกรธก็ดีความหลงก็ดีไม่มีสำหรับเรา เรื่องที่จะเข้าไปยุ่งกับจิตใจของคนอื่นเขาวางทิ้ง ใครจะเป็นยังไงก็ช่างมันไปเราทำตัวเราดีก็แล้วกัน แนะนำเขาแล้วแต่เขาไม่พอใจก็ให้ปล่อยเขาตกนรกไปตามอัธยาศัย อันนี้เป็นวิธีที่เราปฏิบัติแบบง่ายๆเอาจริงเอาจัง ถ้าสนใจใจกันจริงๆอารมณ์อย่างนี้มันไม่เกิน3 เดือน แต่ที่เขาปฏิบัติกันมาจริงมันไม่ใช่3 เดือนมันเดือนเดียว เนี่ยให้เวลาไว้มากๆว่าไม่เกิน3 เดือนมันจะมีผลตามนี้ด้วยอำนาจของฌานโลกี ขอให้ท่านหลายจำไว้ให้ดีแล้วก็นำไปประพฤติปฏิบัติ การรับคำสอนนี่พวกเรารับมากกว่าเมื่ออาตมาเรียนมา เมื่อเรียนมาไม่ได้รับทุกวัน นานๆย่องไปสงสัยไปถามหลวงพ่อปานที ถามท่านบอกมาแล้วก็ย่องเข้าป่าเข้ารกเข้าไปช้าเข้าที่สงัด กลางวันก็งานทุกอย่างพัดกับเขาทุกแบบ ตั้งแต่อยู่กลางลำน้ำขึ้นภูไก่ทำทุกอย่าง ไม่ใช่เลี่ยงงานเอางานเป็นพระกรรมฐานแต่เรื่องนี้ไว้พูดกันทีหลังเวลามันมากไปแล้ว ต่อที่นี้ไปขอบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่น กำหนดรู้ลมให้ใจเข้าให้ใจออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอัธยาศัยเรื่องที่จะเข้าไปยุ่งกับจิตใจของคนอื่นเขาวางทิ้ง ใครจะเป็นยังไงก็ช่างมันไปเราทำตัวเราดีก็แล้วกัน แนะนำเขาแล้วแต่เขาไม่พอใจก็ให้ปล่อยเขาตกนรกไปตามอัธยาศัย อันนี้เป็นวิธีที่เราปฏิบัติแบบง่ายๆเอาจริงเอาจัง ถ้าสนใจใจกันจริงๆอารมณ์อย่างนี้มันไม่เกิน3 เดือน แต่ที่เขาปฏิบัติกันมาจริงมันไม่ใช่3 เดือนมันเดือนเดียว เนี่ยให้เวลาไว้มากๆว่าไม่เกิน3 เดือนมันจะมีผลตามนี้ด้วยอำนาจของฌานโลกี ขอให้ท่านหลายจำไว้ให้ดีแล้วก็นำไปประพฤติปฏิบัติ การรับคำสอนนี่พวกเรารับมากกว่าเมื่ออาตมาเรียนมา เมื่อเรียนมาไม่ได้รับทุกวัน นานๆย่องประสงสัยไปถามหลวงพ่อปานที ถามท่านบอกมาแล้วก็ย่องเข้าป่าเข้ารกเข้าป่าช้าเข้าที่สงัด กลางวันก็งานทุกอย่างพัดกับเขาทุกแบบ ตั้งแต่อยู่กลางลำน้ำขึ้นเขาไก่ทำทุกอย่าง ไม่ใช่เลี่ยงงานเอางานเป็นพระกรรมฐานแต่เรื่องนี้ไว้พูดกันทีหลังเวลามันมากไปแล้ว ต่อที่นี้ไปขอบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่น กำหนดรู้ลมให้ใจเข้าให้ใจออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอัธยาศัย3 เดือนมันจะมีผลตามนี้ด้วยอำนาจของฌานโลกี ขอให้ท่านหลายจำไว้ให้ดีแล้วก็นำไปประพฤติปฏิบัติ การรับคำสอนนี่พวกเรารับมากกว่าเมื่ออาตมาเรียนมา เมื่อเรียนมาไม่ได้รับทุกวัน นานๆย่องประสงสัยไปถามหลวงพ่อปานที ถามท่านบอกมาแล้วก็ย่องเข้าป่าเข้ารกเข้าป่าช้าเข้าที่สงัด กลางวันก็งานทุกอย่างพัดกับเขาทุกแบบ ตั้งแต่อยู่กลางลำน้ำขึ้นเขาไก่ทำทุกอย่าง ไม่ใช่เลี่ยงงานเอางานเป็นพระกรรมฐานแต่เรื่องนี้ไว้พูดกันทีหลังเวลามันมากไปแล้ว ต่อที่นี้ไปขอบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่น กำหนดรู้ลมให้ใจเข้าให้ใจออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอัธยาศัย ถามท่านบอกมาแล้วก็ย่องเข้าป่าเข้ารกเข้าป่าช้าเข้าที่สงัด กลางวันก็งานทุกอย่างพัดกับเขาทุกแบบ ตั้งแต่อยู่กลางลำน้ำขึ้นเขาไก่ทำทุกอย่าง ไม่ใช่เลี่ยงงานเอางานเป็นพระกรรมฐานแต่เรื่องนี้ไว้พูดกันทีหลังเวลามันมากไปแล้ว ต่อที่นี้ไปขอบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่น กำหนดรู้ลมให้ใจเข้าให้ใจออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอัธยาศัยทำทุกอย่าง ไม่ใช่เลี่ยงงานเอางานเป็นพระกรรมฐานแต่เรื่องนี้ไว้พูดกันทีหลังเวลามันมากไปแล้ว ต่อที่นี้ไปขอบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่น กำหนดรู้ลมให้ใจเข้าให้ใจออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอัธยาศัย ต่อที่นี้ไปขอบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่น กำหนดรู้ลมให้ใจเข้าให้ใจออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอัธยาศัยดำรงจิตให้มั่น กำหนดรู้ลมหายใจเข้าหายใจออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอัธยาศัยเข้าหายใจออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอัธยาศัยคำภาวนาและพิจารณาตามอัธยาศัยพิจารณาตามอัธยาศัยอัธยาศัยอัธยาศัยศัย